สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับ กับคลิปสหายฟิชชิ่งรีวิววันนี้พามาเปิดซีรีส์คลิปใหม่สำหรับรอกตัวใหม่จากค่าย WEEBASS อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ตัวนี้มีชื่อว่า WEEBASS Depth เวอร์ชันสอง นั่นเองนะครับ ใครที่ติดตามอยู่เนี่ยน้าหนวดเคยรีวิวเวอร์ชันแรกไปแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชันสอง เดี๋ยวพาไปชมกันนะครับ วันนี้เปิดกล่องเช็คสเปคกระดาษกันครับ มาเริ่มที่แพ็กเกจหรือว่ากล่องกันก่อนเลยนะครับ นี่ก็หน้าตาอาจจะคล้ายคลึงกับรุ่นแรกนะครับ แต่ว่าชัดเจนมันมีสัญลักษณ์ วี สอง หรือว่าเวอร์ชันสอง อยู่นั่นเอง นี่คือ WEEBASS Depth นะครับ ด้านข้างกล่องต้องขอชื่นชมทางค่าย WEEBASS เลยนะครับ ที่มีแปลจากภาษาอังกฤษให้เป็นภาษาไทยเพื่อให้น้องๆหนูๆหรือใครที่เข้าใจภาษาอังกฤษยากเนี่ยได้อ่านภาษาไทยแล้วเข้าใจสเปคไปพร้อมๆกันนะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจนั่นเองนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีนะ แล้วก็ด้านหลังก็มีรายละเอียดที่มาที่ไปนะครับของทางรอกตัวนี้แล้วก็ของทางแบรนด์ด้วยรวมถึงรายละเอียด คิว อาร์ Code ที่ใช้สำหรับการรับประกันสินค้าด้วยนั่นเองนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับจะเป็นสเปคกระดาษที่ควรรู้นะครับ อัตราเกียร์ ratio ball bearing กำลังเบรกสูงสุดที่เหมาะสม แล้วก็เรื่องของอัตราการจุสายนั่นเอง ด้านใต้กล่องก็จะมีที่มาที่ไปนะครับของทางค่ายนะครับ วีเกียรตินำเข้าส่งออกในกรณีเกิดปัญหาก็สามารถติดต่อได้ทุกช่องทาง นี่คือแพ็กเกจของ Depth เวอร์ชันสอง ครับ เมื่อเปิดกล่องออกมานะครับ สิ่งที่ทุกคนจะต้องได้รับแน่นอนก็ต้องมีตัวรอกนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นถุงผ้านะครับ ก็ออกแนวผ้ากำมะหยี่นะครับ เอาไว้ใส่รอกได้นะครับ เวลาใส่รอกแล้วก็เก็บไว้ในกล่องได้เช่นกันนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับเป็นเอกสารเกี่ยวกับเรื่องของ diagram ต่างๆนะครับ เบิกจ่าย part ต่างๆ รวมถึงในเรื่องของการลงทะเบียน คิว อาร์ Code งานรับประกันสินค้าของทางค่ายด้วยนั่นเองก็ถือว่าครบถ้วนนะครับ นี่ก็คือ diagram นะครับ คมชัดไม่มีปัญหาสำหรับงานบริการหลังการขายสำหรับค่ายนี้นะครับ สัมผัสแรกของการได้สัมผัสเจ้า WEEBASS Depth เวอร์ชันสอง เนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่า body มันเป็น body เดียวกันกับเวอร์ชันแรกนั่นแหละ แต่สิ่งที่แตกต่างกันออกไปก็จะเป็นออปชันทั้งภายในและภายนอกที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ด้วยความสวยของ body ของ Depth เนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่ามันตอบโจทย์นักตกปลาหลายๆคนที่ชื่นชอบในความสวยงามของตัวรอกด้วย ยิ่งเป็นเวอร์ชันสอง แบบนี้นะครับ ก็มีองค์ประกอบหลายๆ อย่างที่เพิ่มเติมเข้ามาทำให้เกิดความน่าสนใจมากขึ้นนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดสเปคภายในกันอีกเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ นี่เป็นรายละเอียดภายนอกสัมผัสแรกที่น้าหนวดได้จับถือนั่นเองครับ ต่อไปมาดูข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับสเปคกระดาษกันบ้างนะครับ เจ้า WEEBASS Depth สอง รุ่นนี้เนี่ยอัตราเกียร์ ratio อยู่ที่ เจ็ด จุดสาม ต่อ หนึ่ง นะครับ ball bearing ที่ให้มาก็คือ หกบวกหนึ่ง ในจำนวน หก นั้นเนี่ยมีลูกปืน เอ็น เอ็ม บี นะครับอยู่ สอง ลูกที่ฝาหน่วงนะครับ แล้วก็ที่แกน spool ลูกปืนเกรดพรีเมียมจากญี่ปุ่นนั่นเอง กำลังเบรกสูงสุดที่เหมาะสมให้มาถึง แปด กิโลกรัม line capacity นะครับสำหรับสายหน้าตัด ศูนย์จุดสองสาม จุได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตร สาย ศูนย์จุดสามศูนย์ เนี่ยจุได้ถึง หนึ่งร้อยสิบ เมตร นั่นเองมาพร้อมกับน้ำหนักตัวรอกที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด กรัม นั่นคือรายละเอียดสเปคกระดาษของ Depth เวอร์ชันสอง ครับ มาดูที่รายละเอียด mark ต่างๆ บนตัวผลิตภัณฑ์กันบ้างนะครับ ที่แขนหมุนที่ Star Deck แล้วก็ที่ knob เนี่ยน้าหนวดพยายามดูและไม่มี mark ใดๆเลยนะครับ ที่ฝาปรับคอน spool นะครับ ก็จะมี mark ในรูปแบบรูปดอกไม้นะครับ หรือว่าการเลเซอร์หรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับ ฝาห้องเกียร์ด้านหน้าก็จะบอกอัตราเกียร์ ratio นะครับ ด้านใต้นะครับก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของอัตราการจุสายหรือ line capacity นะครับ ด้านบน body หรือ frame กลางเนี่ยไม่มี mark อะไรทั้งสิ้นนะครับ ส่วนด้านล่างของ frame กลางเนี่ยก็จะมีเพจนะครับเป็นโลโก้ของ WEEBASS นั่นเอง แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการล็อกการเปิดฝาปรับหน่วงแม่เหล็กนะครับ ที่ด้านฝาปรับหน่วงแม่เหล็กก็จะมีรุ่นนะครับ Depth นั่นเองนะครับ แล้วก็ WEEBASS นั่นเอง แต่ว่าเสียดายเนาะไม่ได้ใส่ วี สอง เข้ามาก็เลยไม่รู้นะครับ เพราะว่าหน้าตามันละม้ายคล้ายคลึงกัน แต่ก็ดูที่องค์ประกอบอื่นๆก็ได้นะครับ นั่นคือ mark ต่างๆ บนตัวผลิตภัณฑ์นะครับ แล้วก็ที่ตัว spool นะครับก็จะมี หนึ่งเก้าหกแปด นะครับ ที่น้าหนวดยังสงสัยอยู่ว่ามันคือตัวเลขอะไรนั่นเองนะครับ นี่คือ mark ต่างๆ บน Depth วี สอง ครับ ต่อกันที่ตัววัสดุกันบ้างนะครับ ตัว knob เนี่ยก็น่าจะเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะ แต่แขนหมุนเนี่ยแน่นอนเป็นคาร์บอนกราไฟต์นะครับ แล้วก็ตัว Star Deck เนี่ยก็เป็นงานกราไฟต์เช่นกันนะครับ Body Cover นะครับ ซ้ายและขวารวมถึง frame กลางเนี่ยทางค่ายเคลมว่าเป็นงานกราไฟต์ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งฝาห้องเกียร์ frame กลาง แล้วก็ฝาปรับหน่วงแม่เหล็กนะครับ ทุกด้านนะครับ body ทั้งหมดก็คือกราไฟต์ส่วนในเรื่องของ spool เนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะครับ อลูมิเนียมนั่นเอง แล้วก็แป้นกดเนี่ยคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับ นั่นคือวัสดุโดยรวมของ Depth เวอร์ชันสอง นี้นะครับ ต่อกันที่ระบบเสียงกันบ้างนะครับ มาดูเลยว่า Depth ให้อะไรมาบ้างที่ Star Deck แน่นอน มีเสียงคลิกเสียงมาให้นะครับ ต้องมีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ที่ปรับคอน spool ก็มีคลิกเสียงมาให้ แต่อาจจะเบาสักนิดนึงนะครับ ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ แล้วก็ปุ่มปรับหน่วงแม่เหล็กนะครับ ก็มีคลิกเสียงมาให้เช่นกันนะครับ ในลักษณะแบบนี้และแน่นอนรอกในยุคสมัยนี้ก็ต้องมีคลิกเสียงปลาลากมาให้ด้วยนะครับ เรียกได้ว่า WEEBASS Depth สอง ตัวนี้ก็ให้คลิกเสียงมาแบบ surround รอบทิศทางกันไปเลยทีเดียวนะครับ ต่อกันที่ฝาปรับหน่วงแม่เหล็กนะครับ วิธีการเปิดด้านล่างจะมีตัวล็อกอยู่นะครับ ดันตัวล็อกย้อนกลับมานะครับ ในลักษณะแบบนี้แล้วก็เอานิ้วโป้งของเราดัน spool ออกมานะครับ ฝาปรับหน่วงก็จะหลุดออกมาแบบนี้เลยนะครับ ก็ด้านในก็จะมีแม่เหล็กแบบ แปด เม็ดนะครับ เรียง สอง แถวแถวละ สี่ เม็ด แล้วก็จะมีลูกปืน เอ็น เอ็ม บี นะครับ ที่บอกไว้ว่า หกบวกหนึ่ง มีอยู่ที่ฝาปรับหน่วงแม่เหล็กเนี่ยหนึ่งลูกเป็นลูกปืนสแตนเลสเกรดพรีเมียมจากญี่ปุ่นที่ทางค่ายอัดเข้ามาให้นั่นเองนะครับ ฝาปรับหน่วงตัวนี้นะครับ ปรับได้ละเอียดถึง ยี่สิบ ระดับ เพราะว่ามี ยี่สิบ เบอร์นะครับ ระดับความละเอียด ยี่สิบ เบอร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นระดับความละเอียดที่ติดในเกณฑ์สูงแล้วแหละนะครับ ก็เพียงพอต่อการใช้งานแน่นอน มาต่อที่ตัว spool กันบ้าง เจ้า WEEBASS DEPTH สอง เนี่ยเป็น spool แกนสั้นนะครับ แล้วก็ที่ตัวแกน spool เนี่ยจะเป็นงานอลูมิเนียมชุบแข็งนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องความแข็งแรงสบายมากอยู่แล้ว มีสกรีนบนตัว spool ก็คือ หนึ่งเก้าหกแปด นะครับ ที่แกน spool นะครับก็จะมีลูกปืนอีกหนึ่งลูก นั่นก็คือลูกปืนเกรดพรีเมียม ลูกปืนสแตนเลส เอ็น เอ็ม บี ที่ทางค่ายอัดเข้ามาให้นั่นเองนะครับ เป็นงานอลูมิเนียมนะ spool ตัวนี้นะครับ ทั้งแกนทั้งตัว spool เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นงานที่สวยนะครับ แล้วเป็น spool แกนสั้นด้วยเสถียรแน่นอนครับ และนั่นเป็นรายละเอียดภาพรวมทั้งหมดนะครับสำหรับเจ้า WEEBASS DEPTH สอง คลิปแรกคือการ Unbox นะครับ เช็คสเปคกระดาษเช็ครายละเอียดตัวผลิตภัณฑ์เบื้องต้นก่อนเท่านั้นเองนะครับ ยังมีให้พิจารณาอีก สอง คลิปก็คือคลิปทดสอบภาคสนามและคลิปผ่ารอกให้ทุกคนได้รวบรวมข้อมูลเพื่อประกอบการพิจารณาการตัดสินใจนั่นเองนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมจนจบคลิป ผิดพลาดประการใดอะไรลงไปในการบรรยายลงในคลิปน้าหนวดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานสายฟิชชิ่งทุกๆคนด้วยแล้วกัน แล้วพบกันใหม่นะครับซีรีส์ของ WEEBASS DEPTH ยังไม่จบรอชมนะครับวัยรุ่นไปก่อน บ๊ายบายปุนปุน